กักตัวครบแล้วนะครับสำหรับ อแมนด้า ออบดัม นะฮะหลังจากที่เดินทางกลับมาจากการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มีการกักตัวตามมาตรการความปลอดภัย ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะครับ ล่าสุดเธอก็กักตัวครบแล้วละ สิบสี่ วันนะฮะมีปาร์ตี้เลยฮะ Welcome Home Amanda จัดขึ้นนะครับ อแมนด้า ก็เผยว่ารู้สึกตื่นเต้น นอนไม่หลับเลยขอบคุณทุกคนที่มาต้อนรับ ช่วงกักตัวเนี่ยไม่เหงานะฮะทำคอนเทนต์ด้วยฮะให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ แพลนว่าหลังจากนี้เนี่ยจะทำอะไรต้องรอพูดคุยกับผู้ใหญ่ก่อน ส่วนเรื่องสถานะหัวใจตอนนี้ก็แฮปปี้ดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบมาต้อนรับเป็นอย่างดี กักตัว สิบสี่ วันก็ดีใจมากค่ะ เมื่อคืนก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยนะคะ รู้ว่าวันนี้จะได้ออกแล้ว ไม่เบื่อค่ะ ไม่เบื่อ เพราะว่าในแต่ละวันเราก็มีอะไรของเราที่จะต้องทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัมภาษณ์ แล้วเวลาเรามีเวลาว่างเนี่ย เรารู้สึกว่าเหงา ก็เลยอะทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่มีวันไหนที่เหงาเลย บรรยากาศตอนประกวดก็ต้องบอกว่าเราไปด้วย mindset ที่คิดว่าเราอยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเนาะ แล้วก็อยากจะไปด้วยอารมณ์ที่มีความสุข จำได้ว่าตอนที่อยู่สนามบินอะด้าบอกแล้วว่าด้าไม่อยากจะแบบแบกความหวังใคร แต่เราจะไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มที่เราได้ไปเป็นฐานะตัวแทนของประเทศไทยจริงๆ เรามีความสุขทุกย่างก้าวที่เราอยู่ตรงนั้นค่ะ เราสนุกกับทุกกิจกรรม ทุกก้าวที่เราเดินบนเวที มันคือความภาคภูมิใจของด้าเองที่ เฮ้ยแบบผู้หญิงคนนึงมาจุดนี้ได้อะนี่คือความฝันเลย คือตอนเขาประกาศ top ห้าเนี่ย มันก็พอมันไปเริ่มไปคนที่สองที่สามแล้วเราเห็นแล้วว่าใครได้เข้าไปแล้วเรามองดูรอบๆตัวเราว่า เอ๊ะ มันยังมีเพื่อนที่แบบเขาดีมากเลย ยังไม่ได้เข้าเราก็รู้เริ่มรู้แล้วค่ะว่ามันอาจจะไม่ได้ไปเป็นตามไปตาม plan ของเราเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนในการเก็บคะแนน เราไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ เราทำหน้าที่ตรงนั้นดีที่สุดแล้ว กลับไปได้เราก็ไม่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ กลับไปย้อนดูตัวเองแล้วก็บอกว่าดีที่สุดแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจค่ะ นั่นคือส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะ มันคือส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเวทีนางงามหรือว่ากีฬาก็ตาม มันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ ปีนี้เราก็ทำให้สายสะพายไทยแลนด์เนี่ยมัน strong ขึ้น ด้าก็ไปตรงนั้น ด้าทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องเสียใจ ด้าเองโอเคค่ะ ด้าพร้อมสำหรับประตูบานอื่น บานนี้ไม่เปิดไม่เป็นไรเราไปบานอื่นได้ค่ะ จริงๆก็เดี๋ยวมีน่าจะมีนัดคุยกับผู้ใหญ่ค่ะ พูดถึงเรื่องอนาคตในวงการ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเปิดประตูโอกาสตรงนี้ให้ด้าด้าก็พร้อมที่จะรับนะคะแล้วแต่อยากจะพูดถึงเรื่องโครงการมากกว่า Have you listened ก็เป็น plan หนึ่งที่เรารู้แล้วแหละว่าเราจะ plan ต่อ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ Have you listened campaign ใน Instagram เนาะเล่นละครไหมคะ หรือว่าภาพยนตร์ดีบทบาทเหรอคะ เราเคยดูละครเรื่องชัตเตอร์อะแล้วเรารู้สึกว่าตัวผีอะน่าจะเล่นสนุกดีเนาะ ขอบคุณที่คอยมอบความรักกำลังใจเพิ่งก็พูดก็แบบจะร้องไห้ อยากจัดแฟนมิทติ้งมาก แต่แบบ ด้วยสถานการณ์มันจัดไม่ได้
ไม่โสด
ไม่บอกไม่ขอขอโฟกัสเรื่องงานนะคะ
เรียกว่า happy ดี
ยา เขาให้กำลังใจเรื่องงานเลย ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ support ค่ะ แต่จริงๆการที่เราจะหาใครสักคนหนึ่งเนาะแบบไม่ว่าจะคู่คนนั้นของของเราจะเป็นใครก็ตามเนี่ย มันมันต้องคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คอย support ว่าความฝันไม่ว่าความฝันเขาจะคืออะไร เราต้องคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยเหมือนผลักดันซึ่งกันและกัน นั่นคือสิ่งที่ด้าคิดว่าสำคัญที่สุด
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ